มาไปกันที่รัฐบาลไทยงวดหน้า พร้อมไหมคะ ใครพร้อมไปรัฐบาลไทยงวดหน้าแล้วพิมพ์พร้อมมาให้หนึ่งหน่อย ใครพร้อมไปรัฐบาลไทยงวดหน้าแล้วพิมพ์พร้อมมาให้หนึ่งหน่อย ใครโอนเงินแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ไว้เลยค่ะลูกค้ากล่องสุ่มหนึ่งจะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะปกติเซตนี้ราคา หนึ่งพันห้าสิบห้า บาทหนึ่งให้ลูกค้าในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีลูกค้าที่ ซี เอฟ และโอนภายในไลฟ์สดหนึ่งสุ่มหนึ่งสุ่มแจกแหวนทองห้าสิบวงและคนที่โอนนอกไลฟ์สดอีกห้าสิบวง นะคะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาหน่อยค่ะลูกค้าค่ะหนึ่งจะไปที่รัฐบาลไทยงวดหน้าว่าหนึ่งชอบตัวไหน โอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะคะขอไปแบบนี้ก่อน เดี๋ยวหนึ่งจัดทางด้านนี้นิดนึงเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นกันแบบชัดเจน ลูกค้าจะได้เห็นกันแบบชัดเจนยิ่งขึ้นหนึ่งจะได้แบบว่า ลูกค้าจะได้ไม่ต้องว่ามันมันไม่ครบค่ะแม่แม่มันหายมันหายแม่ แม่นั่นมันหายแล้ว ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าหนึ่ง จะเป็นประมาณนี้แหละแม่คะมันไม่ครบค่ะซ้ายหายแม่ขวาหน่อยขวานิดแม่ขึ้นขึ้นดีกว่า โอ้ขึ้นอีกอย่างนะ เดี๋ยวขอขอหนึ่งเคลียร์โต๊ะนิดนึงนะคะเพราะว่าหนึ่งจะได้ให้ทุกคนแบบว่าแคปเห็นแล้วก็เข้าใจ ตรงกันนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะว่าเอองวดนี้ให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ทุกคน เขาที เป็นตัวเลขหนึ่งคิดว่าหนึ่งจะใช้ฟันในงวดนี้ แต่หนึ่งจะตัดออกไปให้มันเหลือเพียงแค่หนึ่งตัว เออเหลือแค่สามตัว หนึ่งจะตัดออกไปให้เหลือเพียงแค่สามตัว ซึ่งงวดนี้หนึ่งทำได้ได้ตัวนี้มา แต่ถ้าลูกค้าถามว่า หนึ่งชอบอะไร หนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ หนึ่งชอบตัวนี้ ชอบมาก ชอบ วิ่งรูดตัวนี้ ชอบวิ่งรูดตัวนี้มาก น่ารักดีไหมคะคุณค่ะงวดหน้าใส่สีอะไรเออลืมแหมลืมแหมถาก่อนค่ะถาก่อน ชอบตัวนี้มาก เห็นทุกหวยปังมากค่ะแม่ติดตามมาแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ธนภัทรขอบคุณนะคะ โอนเงินแล้วโอเคค่ะอ่ะแคปหน้าจอค่ะงวดหน้าเอาไปก่อนหางเดียวเม็ดเดียว เอาไปก่อนใคร แคปเลยค่ะ เอาไปก่อนค่ะหางเดียว เอาไปก่อนใครเลยค่ะใครไม่รีบหนูรีบ หนูรีบเองก็ได้ใครไม่รีบหนูรีบเอง โซเดง กูยังไม่เลิกโซเดง ไปดูเวียดนามเยอะไปเวียดนามหมดแล้วหนู งวดหน้าหวยออกวันอะไรอาม
วันอังคารค่ะ
งวดหน้าหวยออกวันอังคารขอเป็นสี ส้มหรือสีน้ำตาล งวดหน้าขอเป็นสีส้มแล้วกันเนาะ งวดหน้าขอเป็นสีส้มแล้วกันนะคะ อู้ขอเป็นสีน้ำตาลค่ะ งวดหน้าขอเป็นสีน้ำตาลสุ่มยังได้อยู่ค่ะพี่พี่นิวพี่นิวดาวได้อยู่นะคะงวดหน้าขอเป็นสีน้ำตาลขอบคุณหวยลาวค่ะแม่ได้บัวล่างเลยยินดีด้วยนะคะคุณจุฑามาศนะคะ งวดหน้าขอเป็นสีน้ำตาลนะคะงวดหน้าเป็นตรีมสีน้ำตาล งวดหน้าเป็นตรีมสีน้ำตาลนะคะงวดหน้าเป็นธีมสีน้ำตาล งวดต่อไปหนึ่งขอไปก่อนเลยเม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยเอาไปเม็ดเดียวเลย ที่เหลือรอก่อน เดี๋ยวไปหาอาจารย์ก่อนเดี๋ยวกลับมาก็จะได้ตัวฟันกลับมา สำหรับคนที่อยากได้นะคะ